สวัสดีกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Minecraft นะฮะ โอเค วันนี้เราก็อยู่กับ Minecraft อีกแล้วนะครับผม เย่นะฮะ โอเค ก็สังเกตว่า บ้านเปลี่ยนแปลงไปมาก โอ้ เห็นเปลี่ยนแปลงไปมาก เพราะอะไรล่ะครับ ผมไป ทำชั้นแล้วก็ ตกแต่งบ้านหน่อยนะครับ โอเค วันนี้เราจะมาทำฟาร์มนะฮะ เราจะสอนสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะ ถ้าใครรู้ก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเค วันนี้เราจะมา โอ้ เช้าพอดีเลยอะ สุดยอด เจ๋งเลยครับ โอเคนะฮะ วันนี้เราจะมา คราวที่แล้วเนี่ย เราปลูกเห็ดไม่ได้ใช่ไหมครับ เนี่ยฮะ ตอนนี้ผมก็ปลูกเห็ดได้แล้วนะฮะ เนี่ย ทำแบบตอนนั้นแหละครับ ก็คือเอา ขุดบล็อกเงี้ยนะฮะ แล้วก็เอาน้ำอ่ะ มาเทใส่นะ แล้วก็ เอาเห็ดมาวางซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็เอา bone meal เนี่ยหยอดลงไปเลยฮะ โอเค มันก็จะได้ ถ้าสีน้ำตาลก็จะได้เป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าสีแดงก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเค สังเกตว่ามีฟาร์ม อยู่ตรงนี้นะ โอเค เรามาสอนวิธีทำฟาร์มเลยดีกว่า ก็ต้องมีข้าวก่อนนะฮะ วิธีปลูกข้าวก็อย่างคราวที่แล้วนะ นี่ข้าวสดแบบนี้นะฮะ โอเค สำหรับMinecraft เนี่ย เราก็ ข้าวเนี่ย เรา ใช้ได้กับวัว อุ๊ย อุ๊ย อะไรอะ โอ้ skeleton ตกใจหมด ข้าวเนี่ยฮะ ใช้ได้กับวัวกับแกะนะฮะ โอเค เราก็เดินมาหาแกะนะฮะ เราก็เดินมาหาแกะนะฮะ แล้วก็ชูข้าวให้มันนะครับ แล้วมันก็สังเกตว่ามันจะเดินตามเรานะครับ แล้วก็ เนี่ยนะฮะ ดันมา เยอะล่อนมาเลยครับ ค่อยๆเดินช้าๆนะครับ อย่าใจร้อนนะฮะ เพราะถ้ามันเราเดินวิ่ง สมมุติอ่ะ เราวิ่งเงี้ย อ่ะ เนี่ยวิ่ง มัน อ่ะ สมมุติเราวิ่งห่างเงี้ย อ่ะ มันก็จะหลุดนะครับ พอหลุดเสร็จปุ๊บ มันก็จะไม่ตามข้าวแล้วนะฮะ นะครับ เราก็ต้องรอให้มันหายงอน นี่ข้าว นี่ ข้าว ข้าว โอเคนะฮะ มันตามแล้ว โอเค เนี่ยนะฮะ ก็ รอมันมานะครับ มาเรื่อยๆนะ มีพืชอีกชนิดหนึ่ง เอ้ย ไม่ใช่สิ มันจะมีพืชอีกนะครับ ก็คือ จะเป็น เดี๋ยว โอ้ ผมไม่ได้เอา โอเค เดี๋ยว ทำทางขึ้น <laughs> นี่นะฮะ โอเค ให้แกะ โอ้ เอามันลงไป <laughs> มันลงไปเองนะ โอ้ สุดยอด สั่งได้ตามใจเลยนะครับ โอเค ส่วนวิธีผสมพันธุ์เนี่ย เดี๋ยวก็ต้องรอให้ข้าวโตก่อนเนาะ นะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาผสมพันธุ์กันให้ดู นะ โอเค อย่างแรกเลยเราจะเข้าไป ทำนี่กันก่อนนะครับ นี่ก็จะเป็นenchant book นะครับ ก็น่าจะทำกันเป็นแล้วล่ะนะครับ ผมก็ไปวิธีครับ ก็ ต้องมีหนังสือก่อนนะครับ หนังสือทำยังไงเดี๋ยวผมนะครับหนังสือให้ดูแล้วกัน นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะไปเนเธอร์กันด้วยนะ โอเค ได้ paper นะครับ เอา sugar cane นะครับ มา craft นะเรียงแบบนี้นะครับ แล้วก็มันจะได้กระดาษมา3แผ่นนะครับ แล้วก็เอาหนังเนี่ยมาวางไว้นะครับ จะวางไหนก็ได้ครับ มั่วๆยังได้เลยนะครับวางไหนก็ได้ นะครับ ก็จะได้หนังสือมานะครับ สมมุติว่า ผมก็มี สมมุติว่ามี มันต้องมี obsidian ด้วยนะครับ obsidian คืออะไรนะครับแต่เรา obsidian เดี๋ยวผมเอาลงเดี๋ยวผมลงไปให้ดูแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยว เอาอาหารก่อนนะครับ เราก็ ไม่มีอาหารเลยอะ จนนะครับ <laughs> โอเคเอาเนื้อซอมบี้ไปกินก็ได้ โอ้โหทำไมจนอย่างงี้วะเนี่ย สุดยอดเลย กินเนื้อซอมบี้ อย่างที่บอกครับ รวยแร่ แต่ไม่มีอาหารนะครับ เป็นเพราะว่าผมปลูกข้าวไว้นิดเดียวนะครับ โอเค obsidian เหรอ obsidian ก็จะเป็น แร่ ไม่ใช่แร่ มันเป็นหินอะเป็นหินที่ เกิดจากการแข็งตัวของลาวานะ อันนี้ถ้า น่าจะเกิดจากการแข็งตัวของลาวา โอเค เดี๋ยวผมพาไปให้ดู นะครับ ก็คือต้องเอาน้ำเนี่ยมาหยอดนะครับ ไม่ใช่เอาน้ำไม่ใช่เอาปลายสายของน้ำมานะ ถ้าเอาปลายสายของน้ำมาเนี่ย เอาอยู่ไหนเนี่ย ถ้าเอาปลายสายของน้ำมาเนี่ย มันก็จะเป็น cobblestone นะครับ เนี่ยมันนี่มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ซึ่ง ขุดด้วย iron ไม่ได้นะครับ ต้องใช้ที่ขุด diamond เท่านั้นนะครับ เราก็ขุดไปนะครับ 4ก้อนนะครับ พอขุด4ก้อนเสร็จปุ๊บ เราก็จะ ผมว่าน่าจะมีคนรู้กันบ้างแล้วแหละนะ พอขุดได้4ก้อนปุ๊บเราก็ ต้องมี diamond ด้วยนะครับ ต้องมี diamond อย่างน้อยต้องมี2ก้อนนะครับ2ก้อน แล้วก็หนังสือเล่มหนึ่งนะครับ วิธี craft ก็เดี๋ยวผมจะวางเราจะจำลองให้ดูนะ แต่ไม่ได้ craft แบบของจริงนะครับ ถ้า craft แบบของจริงนี่ นะอันนี้คืออาวุธ enchant นะที่ผมทำไว้เรียบร้อยแล้ว นะครับ enchant ก็เลเวลหมดไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ แต่คลิปนี้ เราก็จะไปนรกกันด้วยนะครับ ก็คือทำประตูนี้เถอะก็ใช้เหมือนกันแหละครับ obsidian เหมือนกัน นะครับ สมมุติเราจะ enchant อ่ะเดี๋ยวผม ลองทำให้ดูก่อนแล้วกันนะครับโอเค สมมุติอ่ะผมemerald อ่ะเอา emerald เป็นเพชรนะครับสมมุตินะ นี้เป็นบล็อก อันนี้เป็นบล็อก obsidian นะครับสมมุตินะอ่ะเราก็วางอย่างนี้นะครับเป็นบล็อก นะครับแล้วก็เอา diamond เนี่ยวางแบบนี้นะครับแล้วก็หนังสือวางไว้ข้างบน นะเราก็จะได้ enchant อะไรนะ เดี๋ยวผมพุดให้ดู enchantment table นะครับโอเค วิธี enchant นั้น เราก็ต้องมีlapis นะครับ lapis lazuli นะครับสมมติผมจะ enchant ธนูเนี้ย นะครับ เราก็ต้องเอา lapis มานะครับ แล้วก็เอาธนูใส่เข้าไปนะครับแล้วก็ lapis ใส่นะครับสังเกตว่าเลเวลผมไม่พอ นะครับก็ ทำการ enchant ไม่ได้นะครับถ้าใคร เลเวลพอเนี่ยมันจะขึ้นตรงนี้ครับมันก็จะมีแสงสว่างนะฮะ ก็คือเลเวลพอพูดง่ายๆแต่อันนี้เลเวลไม่พอก็มันทำให้ดูไม่ได้นะครับ โอเคคลิปนี้เราจะไปนรกกัน นะครับโอเค เราก็ต้องเอาโต๊ะ craft ไปหน่อย โอเค แล้วก็เอาไม้นะครับไปสัก เอาไปสักส่วนหนึ่งแล้วกันนะครับโอเคเราก็จะไปนรกกัน นะฮะ เดี๋ยว นี่คือ Anvil นะครับ Anvil โอเคเดี๋ยวครับ Anvil ให้ดูกันก่อน Anvil นะครับเราก็ต้องใช้เหล็ก ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับครับหนีนะฮะเป็นบล็อกเหล็กนะฮะ block of iron นะครับ ประมาณ3อันด้วยกันนะครับ เอามา3อันครับ แล้วก็วางแบบนี้นะครับเอ้ยไม่ใช่วางไว้ข้างบนนะครับ เนี่ยวางเป็นแนวเรียงอย่างนี้นะฮะแล้วก็เอา iron วางไว้4อันแบบนี้นะครับก็จะได้ anvil มาแต่นี้ผมมีแล้วนะครับไปก็เอามาแตกอะตอมไว้เหมือนเดิม โอเค นะครับก็ เรา craft อาวุธ ไปเพิ่มครับดาบนี่ sharpness 2นะครับโอเคเรา craft อาวุธเพิ่ม โอเค enchant ได้ไหมเลเวล1ไม่ได้นะครับต้อง เลเวลสูงกว่านี้โอเคเราลงถ้ำกันดีกว่านะครับ เอ้ยไม่ใช่เราไปนรกกันดีกว่าอันนี้ผมก็ทำเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้เนี่ยฮะสังเกตว่า ทำไมถึงทำตรงนี้นะครับลึกลับเห็นไหมฮะสุดยอดเลยนะครับไม่รู้ตกแต่งได้ไงโอเคเราก็เข้านรกนะฮะ พอเข้านรกเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะได้นี่เป็น achievement นะครับ achievement get นะฮะ Frame rate ตกหรือเปล่าเนี่ย แล้วคู่นะฮะ โอเค เมื่อเราโอ้ สักครู่นะในนรกเนี่ยมันจะแหลกมากนะครับ โอ้โห ครับพอมาถึงนรกเนี่ยสังเกตว่าจะมีนี่ตรงอันนี้คือแร่ควอตซ์นะฮะ นี่ครับสิ่งใฝ่ฝันสำหรับทุกคนนะฮะ glowstone นะครับ สามารถนำไปทำเป็นโคมไฟได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแร่ควอตซ์นะครับควอตซ์ นะครับ ก็ขุดไปครับ เห็นไหมสังเกตว่าเลเวลเพิ่มไวมากนะครับ อันนี้เราก็ต้องหาปลาโกโฮด้วย นะ ก็คือยิ่งแร่ควอตซ์มาใหม่ๆเนี่ยโอ้โหสุดยอดฮะตรงไหนมีแร่ควอตซ์นี่เหมือนโคเลยอะฮะแต่เลเวลจะเยอะกว่านะครับ โอเคเราก็ขุดไปเนี่ย เลเวล8แล้วครับ เผลอๆเราขุดแบบสัก 2-3 ที่นี่อาจจะได้เลเวลสัก 40-30 เลยก็ได้ นะครับโอเค นี่เราก็เจอแร่ glowstone นะครับ สามารถนำไปประดับได้นะแต่เวลาเราขุดมาเนี่ยสังเกตว่ามันจะได้เป็นผงแบบนี้นะครับโอเคเราก็ขุดไป ต่อยก็ได้ครับต่อยก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ผมว่าใช้ที่ขุดเนี่ยมันจะได้เยอะกว่านะ เท่าที่ผมสังเกตเนี่ยที่ขุดมันจะได้ อัตราได้เยอะกว่า นะครับ โอเคเราก็ขุดไป นะครับส่วนวิธีการเอามา craft เหมือนให้เป็นแบบนี้นะฮะก็ต้องเอามาเรียงกัน นะครับเป็น4ช่อง นะครับ4ช่องนะครับ4ช่อง4ช่อง4ช่องไอ้มา4ช่องไม่ใช่ละ อุ๊ยโอ้โห ที่ขุด enchant นะครับขุดเร็วขุดเร็วจัดนะเลเวล10สุดยอดนะฮะ มานรกเนี่ยโอ้ยเอาลืมเอาท็อตมาเวียนแล้ว มานรกนะครับเราก็ต้องจำทางกลับด้วยนะฮะ เขาเรียกว่า Nether นะครับ ประตู portal อ่ะ มันเป็นประตู portal นะครับพูดง่ายๆ ในนรกมีอะไรเหรอครับในนรกก็จะมี monster ประเภทเดี๋ยวผมเจอแล้วผมจะ ให้ดูนะครับโอเคเราก็ วิธีครับ glowstone นะครับโอเคเนี่ยทำมาเป็นแบบนี้นะครับเราก็จะได้ โคมไฟ glowstone นะครับ สามารถนำไปประดับได้นะครับ ประดับประดา บ้านนะโอเค นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหินเนเธอร์นะ ฮะเราสามารถใช้ไฟแช็กจุดได้นะครับ ที่นี่วางน้ำไม่ได้นะครับ นะเมื่อเราไฟแช็กจุดเนี่ยเดี๋ยวผมเอา ไปจุดที่บ้านให้ดูนะครับ มันจะไม่มีวันดับครับต่อให้ฝนตกแม่งก็ไม่ดับ อย่างจริงนะฮะสุดยอดเลย ฝนตกก็ไม่ดับครับ นะครับโอ้แร่ควอตเยอะนะครับ นะครับ โอเคเราก็ขุดเรื่อยๆนะครับ นะ เราขุดกลับบ้านเนี่ยเราไม่ได้หวังจะเอาควอตหรอกครับเราจะเอาเลเวลนะครับแต่ควอตก็สามารถนำไป craft ได้นะครับ craft เป็นบล็อก ควอตนะครับโอเควิธี craft ก็ craft อย่างนี้นะครับ4ช่องนะครับก็จะได้ block of quartz นะครับโอเคก็ไว้ประดับตกแต่งเหมือนเดิมนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันเอามาทำอะไรได้มั่ง โอเคทางนี้ตันนะครับ เลเวล15เห็นไหมฮะ นี่แหละครับมานรกเนี่ย ดีอย่างเนี่ยนะโอเค แล้วในนรกนะครับเราก็ต้องหา บาสด้วยนะครับบาสเป็น monster ชนิดหนึ่งในนรกนะครับซึ่ง มันจะอยู่ที่เนเธอร์ อะไรนะมันจะเขาเรียกว่าอะไรปราสาทเนเธอร์นะครับ โอเคเราถึงพื้นที่โล่งละ โอเคเราก็ลงมาเห็ดนะครับที่นี่นะครับจะมีเห็ดเกิดนะครับ น่าจะมี2ชนิดนะ ถ้าจำไม่ผิดต้องมี2น่าจะมี2มี2ครับที่นี่มีเห็ด นะครับมีเห็ด2ชนิดด้วยกันนะครับ เรา มาเรื่อยๆครับ ตอนนี้เราก็โอเค เจอควอตอีกแล้วนะครับก็ขุดไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องรีบอะไร นะครับเรายังไม่เจอซอมบี้ pigman นะครับ เป็น monster ประเภท human เหมือนกันครับผมเหมือนกับซอมบี้ทั่วไปเลย โอเคควอตโอเคเห็ดนะครับ ไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องรีบนะฮะ เรา มานรกเรา แต่ตอนเนี้ย ถ้าตอนนี้เราจะเริ่มเสียดายเลเวลแล้วนะฮะ ถ้าเราตาย นะครับผม โอเค รู้สึกตรงนี้มันจะเป็นที่แคบเนาะ นะครับ แต่ในนรกเนี่ยห้ามโดนไฟนะครับ โดนไฟนี่ก็คือเราดับไม่ได้นะฮะ ดับตัวเองไม่ได้ นะครับ นอกจากว่าเราก็ต้องตายนะครับ ก็คือมันจะติดสถานะ ติดไฟอยู่อย่างนั้นน่ะ จนกว่าจะตายอ่ะ อันนี้ที่ดูมานะ แต่บางคนแบบใส่เกราะนะครับ ก็ อาจจะมีดับบ้างไม่ดับบ้างแล้วแต่บุญแต่กรรมนะครับ โอเค นี่เราก็เจอ โอ้ สุดยอด ว้าว นี่ฮะ glowstone นะ อยากได้ เดี๋ยวค่อยมาขุดกันที่หลังครับ ตอนนี้เราตามหา ไอ้ บาสก่อน นี่เจอ ซอมบี้ pigman แล้วครับ ซอมบี้ pigman นะ สังเกตว่ามันจะถือดาบ นะครับ โอ้ โอ้ เดี๋ยว ขุดแรกก่อน ควอต มันจะถือดาบสีทองครับ นะ เป็น monster คล้ายๆกับซอมบี้ฮะ แต่ว่ามันจะ ถ้าเกิดว่าเราเดินไปใกล้มัน มันก็ไม่ทำอะไรเราหรอกครับ เว้นแต่ว่าเราไปตีมันเท่านั้นแหละ นะ มันก็จะ ยิ่งมี ถ้ามันมีกันเยอะๆนะครับ นะ มันก็จะ ลุมทำร้ายเรานะครับ ลุมตีอ่ะ ก็คือแป๊บเดียวตายนะครับ พูดง่ายๆเลย ต่อให้ใส่เกราะดีแค่ไหนก็ตาย นะครับ โอเค เลเวล 20 สุดยอด ท็อตใกล้หมดแล้วนะครับ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ไปเรื่อยๆ กินขนมปังหน่อย ซอมบี้พิกแมนไปไหนแล้วอ่ะ หายไปแล้ว โอเค ไม่เป็นไร เราเจอแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะไปฟันมันให้ดูนะฮะ ยิ่งมันมีเยอะเนี่ย โอ้ เพลินเลย นะครับ โอเค นี่ก็เป็นลาวานะครับ ก็ อย่าไปโดนนะ โดนก็ตาย ของหายนะครับ ก็เหมือนตายอ่ะ <laughs> คีท็อตใกล้หมดแล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะเดินสดเลย เห็ดนะครับ เห็ด โอเค เราเก็บเห็ดไปนะครับ เราก็สามารถนำไปปลูกได้ ต่อ อุ๊ย ไม่เจออะไรเลยอ่ะ เจอแต่อะไรเนี่ย อู้ โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะกลับ กันก่อนนะฮะ โอเค เดี๋ยวนรกเนี่ย เดี๋ยวผมเจอ Nether เขาเรียกอะไร Nether ปราสาท Nether เมื่อไหร่อ่ะ เดี๋ยวผมจะ บอกนะครับ Nether Forest Nether Forest นะ เดี๋ยวผมจะ อัดคลิปให้ดูกันนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็กลับกันก่อนดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราจะเอา glowstone เนี่ยไปตกแต่งที่บ้านนะครับ อ้าว ไม่ใช่ทางนี้นี่ ต้องทางนี้นะครับ ขึ้นข้างบนนะฮะ เฮ้ย อ๋อ นึกว่าแม็กมา โอเค นี่ก็เป็นทานเราอะไม่ใช่ทางนี้นี่ ผิดแล้วนะ อยู่นู่น นะ ในนรกนะครับ จะมีหินแมกมาอยู่นะครับ แมกมา ก็ไปโดนมันเลือดก็จะลดนะฮะ แต่ก็ลดแบบหนึ่งครึ่งหลอดอะไรประมาณเนี้ยนะฮะ สองทีครึ่งหลอดนะฮะ โอเค เก็บเห็ดไป โอเค เรามาจากทางไหนเอ่ย ผิดทางเปล่าวะเนี่ย แต่ท็อตมันมาทางนี้นี่หว่า โอเค ทางนี้นะฮะ โอ้ย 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 อู้ อู้ ซอมบี้พิกแมนครับ เดี๋ยวจะต่อยมันให้ดูฮะ ต่อยมันแล้วจะเป็นไงล่ะครับ ถ้ามันมีกันเยอะๆเนี่ย มันจะลุมต่อย มันจะลุมกัดเราเนี่ย สมมติผมตีมันนะครับ มันก็จะเดินมาหาเรา นะครับ นะ เราก็ฟันมัน นะครับ การฆ่าพิกซอมบี้เนี่ย ถ้าเกิดโชคดีเนี่ย เราก็จะได้ gold nugget นะครับ เป็นเศษอะตอมจากทองนะครับ เศษอะตอม 9 อันจากทองนะครับ นะ ก็คือ หรือบางครั้งเราตี โชคดีอีกเราก็จะได้ ดาบของมันนะครับ แล้วก็ เนื้อซอมบี้บ้างอะไรมั่งนะครับ โอเค เรา ย้อนกลับมาที่โลกเราก่อน เพราะในนรกเนี่ยเดี๋ยวขอทุกอย่างพร้อมก่อนก็คือแบบเจอโอเคกลับมาก็มืดพอดี เดี๋ยวขอทุกอย่างพร้อมก่อนนะครับเดี๋ยวจะออกเดินทางตามล่าหา Nether Forest โอเคตอนนี้ข้าวเรายังไม่โตนะฮะโอเควัวก็ จนอาหารนะฮะโอเคเราก็เก็บนะฮะเรามาตกแต่ง glowstone กันดีกว่าครับโอเค ก็นำมาครับนะฮะเป็น4ช่องแบบนี้นะครับก็จะได้ glowstone นะครับโอเคเราก็ ตกแต่ง สักหน่อยนะครับ มันก็จะสว่างนะครับ สว่าง เราตกแต่งไหนเอ่ยตรงไหนดีนะ สักตรงนี้แล้วกันนะครับโอเคนี่วางไว้ข้างล่างนี้มันก็จะสว่างนะครับโอเคเราก็ ข้างบนด้วยนะครับ ไปตรงนี้ดีกว่านะครับตรงข้ามกันดี นะครับโอเค นะครับ glowstone นะครับแต่ถ้าใครอยากจะได้สวยๆนะครับนี่ผมมีวิธี เดี๋ยวนะ อยากได้สวยๆครับ stick นะครับทำรั้ว1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6นะทำรั้วมานะครับ แล้วก็ โอเคเดี๋ยวผมเอาบล็อกดินมาต่อตัวกัน โอเค โอ้ เป็นหวัด นะครับโอเคเราครับ นี่ก่อนนะครับโอเค วางอย่างนี้นะครับ โอเคแล้วก็นี่ วางขึ้นมานะครับโอเคก็นี่เป็นทางเข้าฟาร์ม นะครับส่วนวิธี นี่อันนี้เราวางผิดไม่เกี่ยวกันนะครับ เนี่ยเราวางอย่างเงี้ยนะครับ มาเป็น glowstone นะครับจะดูสวยนะครับเนี่ยวางแบบเนี้ย นะสวยนะฮะ โอเคเราตกแต่งไว้อย่างเงี้ยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปแต่ง ตรงนี้กันหน่อยนะครับ นี่เลยนี่ตรงนี้เลย แมวอ่ะ ผมไม่มีรั้วสีนี้ละใส่ไปมันจะใส่ไปก็ได้นะครับโอเคไม่เป็นไรช่างมัน สวยไม่สวยช่างมัน นะ เราก็วางไปนะครับ ครับ แล้วก็ เดี๋ยว โผล่มาทางนี้นิดนึง ตึ้ง นะครับโอเคแล้วก็วาง นะเป็นเสาไฟอะไรอย่างเงี้ยแหละครับ ตรงนี้เราติดนะครับไม่เป็นไรเราเคลียร์ใบไม้ออก โอเค นะโอเคก็ดูสวยนะฮะนี่อ่ะเดี๋ยว ดูสวยนะครับดูสวยขึ้นนะฮะถึงแม้รั้วมันจะไม่ใช่สีเดียวกัน ก็ดีกว่านะครับโอเคก็ glowstone นี่ทำอะไรได้อีกหลายอย่างนะก็คือไว้สำหรับการผสมยาก็ได้นะครับ โอเค คลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากเนาะเอาแค่นี้ก่อนละกัน นะสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลากันไปก่อนนะครับโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม